สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ หัวข้อนี้คือดวงตาที่ 3 จะบอกเหตุอะไรให้คุณได้รู้นะตั้งแต่วันที่เข้ามาดูคลิปนะคะ ไปจนถึง 3 เดือนเลยเนาะ มาดูกันนะ ขอพลังงานของชาวราศีธนูลัคนาธนูกันนะคะ มา ชาวราศีธนูลัคนาธนู ดวงตาที่ 3 ของคุณนะคะ จะบอกเหตุอะไรให้คุณได้รู้นะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โอ้โห ใบแรกเป็นพระราม สืบชะตา พระวายุนะคะ หมอชีวกโกมารภัจ นี่ดวงธรรมจักรขึ้นมาแล้ว แล้วก็พรานบุญ มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะ ต้องบอกอย่างนี้นะ ชาวธนู สุดยอดมากๆเลยนะคะ ใบแรกเป็นไพ่ พระรามนะเป็นไพ่แห่งความยุติธรรมนะคะ การทำดีได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่วนะคะอีกอย่างหนึ่งไพ่ใบนี้จะเหมือนกับการตัดสินก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สิ่งที่เห็นก็คือคนที่ทำความดีต่างๆนะคะ อยู่ในศีลในสมาธิ เจริญปัญญานะคะ แม่หมอบอกเลยว่าชีวิตมีความผาสุกมากๆเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ อยู่ในความถูกต้อง แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ มีทรัพย์สิน มีสมบัติ มีครอบครัวที่มีความสุขสมบูรณ์ ความจริงทุกอย่างจะถูกเปิดเผยนะคะจะชนะความไม่ถูกต้องทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้นคำว่าชนะความไม่ถูกต้องเราก็คือเราต้องถูกต้องเนาะ ก็จะประมาณนี้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีดวงบุญที่คุณสั่งสมบารมีมาคุ้มครองนะคะบางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของประกันภัยก็ได้ประกันชีวิตก็ได้นะ เกี่ยวกับเรื่องของประกันนั่นแหละ หรือบางคนเป็นประกันสุขภาพได้หมดเลย และไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน แห่งหนตำบลใดจะปลอดภัยนะคะจะปลอดภัยจะไม่เดือดร้อนมีแต่คนสนับสนุน แบบนี้เป็นต้นนะคะ มีแต่คนสนับสนุน มีเสน่ห์ มีแต่คนเขาเรียกอะไรนะ ห้อมล้อมอ่ะ มันจะเป็นแบบนั้นนะ มีแต่คนห้อมล้อม มีแต่คนชอบ มีแต่คนรัก มันเป็นแบบนี้เลย มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อยู่ผาสุกมากเลยนะ ที่แม่หมอมองเห็นเนี่ยนะคะ แล้วช่วงนี้อาจจะเดินทางบ่อยด้วยก็ได้นะคะ ไปเร็วมาเร็ว ติดต่อเร็ว ไม่ว่าจะทำกิจการงานใดค่อนข้างรวดเร็ว เป็นพิเศษเลยทีเดียว เนาะ ถ้าใครไปแข่งขันอะไรเกี่ยวกับความเร็วนี่ชนะเลิศนะ <laughs> แม่หมอบอกเลยว่าชนะเลิศ มีไพ่แห่งธาตุลมขึ้นมาคือไพ่วายุนั่นเอง แต่ข้อเสียของมันคือบางครั้งนะมันเร็วเกินไป บางครั้งจับทิศทางไม่ได้ อะไรแบบนี้เดาทางไม่ได้ มันจะเป็นในรูปแบบนั้น นะ เร็วเกินมากก็ไม่ดีนะ บางครั้งเวลาเราเร็วเกินมากเนี่ย เหตุผลหรือการคิดการตัดสินใจหรือความหนักแน่นนะมันก็จะน้อยลงถูกไหม ช่วงนี้เจ็บป่วยอะไรก็จะหายนะคะ คุณจะเจอหมอดีนะ เจอหมอดีไม่ว่าจะเป็นแพทย์แผนไทย แพทย์แผนโบราณนะได้หมดเลยนะคะจะเจอหมอที่รักษาถูกต้องถูกตรงกับโรคได้รับการเยียวยาได้รับการรักษาอย่างดี ได้รับการดูแลอย่างดี แบบนี้หรือช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การไปตรวจสุขภาพก็ได้นะคะ ตรวจสุขภาพหรือเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนี่แหละ เกี่ยวกับยาเกี่ยวกับ แผนไทยแผนโบราณได้หมดเลย นะ อีกอย่างหนึ่งนะสิ่งที่แม่หมอมองเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือ อันนี้กรณีคนที่ปฏิบัติธรรมเจริญวิปัสสนากรรมฐานมีดวงธรรมจักรเกิดขึ้นนะคะ จะรู้สภาวะธรรมรู้แจ้งเห็นจริงนะการเกิดการแก่การเจ็บการตายการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรคงทนถาวรนะคะมีแต่การเปลี่ยนแปลงเท่านั้นคุณจะเข้าใจสภาพธรรมอย่างลึกซึ้งแต่ถ้ากรณีคนที่ปฏิบัติมานาน แม่หมอจะบอกว่ากรณีคนที่ปฏิบัติมานานเนี่ยคุณจะไม่หลุด จากกระแสธรรมอันนี้เลย นะคะจะธรรมจักรหมุนแล้วดวงธรรมจักรหมุนแล้วนะคะคุณจะไปแต่ข้างหน้าอย่างเดียวจนกว่าคุณจะบรรลุธรรมนั่นเองหรือมีเกณฑ์ที่จะบรรลุธรรม ได้ง่ายได้ไวมันเหมือนอินทรีย์แก่กล้าเนาะสำหรับกรณีคนที่ปฏิบัติมานานแล้วนะคะ คุณมีความเก่งกล้าสามารถมากแล้วในช่วงนี้นะแม่หมอบอกเลยไม่ว่าคุณจะอยู่ทางโลกหรือทางธรรม คนที่อยู่ทางโลกคนที่ยังทำงานอยู่นะคะก็บอกเลยว่าช่วงนี้ปรีชาสามารถมากต้องบอกอย่างนั้นนะคะการค้าการขายการทำกิจการงานใดประสบความสำเร็จค้าขายดีขายดิบขายดีต้องบอกอย่างนั้นเลยบางคนนะได้ทรัพย์ก้อนใหญ่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถได้ด้วยนะคะ ทรัพย์ก้อนใหญ่เป็นที่ดินก็ได้บางคนมีเกณฑ์ซื้อที่ดินขายที่ดินขายบ้านขายรถได้หมดเลย นะเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะค่อนข้างที่จะมีโชคมีลาภแต่โชคลาภนี้มันไม่ใช่โชคลาภลอยมันเป็นโชคลาภมาจากความสามารถหรือความเก่งกล้าของคุณนั่นเองนะมาดูกันต่อนะคะ ผีจักระ พระลักษมี พระอินทร์ บายศรีสู่ขวัญแล้วก็พญายมนะคะไพ่นรกมาเนาะก็มาเตือน นะคะไม่แปลกใจมีไพ่ตาช่างขึ้นมาด้วยคนเราอ่ะมันที่เข้ามาดูเนี่ย ทุกๆราศีทุกคนเลยมันมีทั้งคนดีและคนไม่ดีเนาะนะคะราศีเดียวกันเกิดวันเดียวกันนะคะอีกคนนึงเป็นคนดีสร้างแต่ความดีอีกคนนึงสร้างแต่ความไม่ดีแบบนี้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นไพ่มันจะ แบ่งแยกเป็นสองฝ่ายอะนะเป็นไพ่พยายมคือการตัดสินขึ้นมานะคะจริงๆตัดสินตั้งแต่ใบแรกแล้วอย่างที่แม่หมอบอกเนาะทำดีก็ได้รับผลกรรมดีกำลังจะส่งผลกรรมชั่วก็ กำลังจะส่งผลเช่นกันนะถ้าเราทำกรรมชั่วสิ่งที่แม่หมอเห็นนะใบนี้เปิดมาเป็นใบแรกแถวนี้เนาะระวังในเรื่องของคน ไม่หวังดีนะคะแอบมองแอบส่อง นะคะคนมาสืบคนมาล้วงความลับคนมาแฮ็กข้อมูลคนอยากได้ของของเราบางครั้งเขาเห็นคุณร่ำรวยเห็นคุณมีเงินเห็นคุณสุขสบายมากขึ้นเห็นคุณครอบครัวมีความสุขนะคะ จ้องอยากได้อะอยากได้ของของคุณไม่ว่าจะอยากได้สามีภรรยาคุณหรือลูกคุณหรือเงินทองของคุณทรัพย์สมบัติของคุณนะมันได้หมด สิ่งที่แม่หมอมองเห็นเนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะคะ บางคนแอบส่องแอบตามแอบติดตามหึงหวงอะไรก็ได้เนี่ยมันจะเป็นในเรื่องนี้ก็ได้ นะคะ ระวังคนแบบนี้ไว้ให้ดีสิ่งคนที่เขาเข้ามาคนที่เขาแอบมองเนี่ย นะเขาไม่ได้หวังดีกับเราแน่นอนนะคะแต่ไพ่สลับกลับกันได้ถ้าคุณเป็นคนไม่ดีนะอยากได้ของคนอื่น จ้องแฮ็กข้อมูล คืออะไรก็ได้ที่แบบ จ้องทำไม่ดีกับคนอื่นอ่ะแบบนี้เป็นต้นอย่าลืมนะไพ่พญายมขึ้นมาไพ่แห่งการตัดสินขึ้นมา2ใบเลย นะคะระวังในเรื่องของกรรมตามทันระวังชีวิตจะเจอในเรื่องของคนไม่ดีเช่นเดียวกันกับคุณจะเจอคนเหมือนกันเจอคนแบบเดียวกัน แล้วจะไม่ได้รับความจริงใจจากใครเลยนะเพราะอะไรเพราะเราก็เช่นกัน นะถ้าเราไปแสวงหาผลประโยชน์ของคนอื่นอยากได้ผลประโยชน์อยากได้เงินทองอยากได้ สามีภรรยาของคนอื่นแบบนี้เราก็ไม่ใช่คนดีนะเพราะฉะนั้นคุณก็จะเจอคนเช่นคุณเนี่ยเวลากรรมมันตามทันคุณก็จะเจอสนองแบบนี้นะคะ แต่ถ้าชาวธนูที่อยู่ในศีลในธรรมเป็นคนดีคุณเตรียมตัวรับความร่ำรวยหรือในเรื่องของการเงินการทองความมั่งมีสีสุขต่างๆนานากำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณสิ่งที่ดีงามทั้งหลายจะบังเกิดขึ้นกับคุณนะคะความเป็นสิริมงคลนะคะสุขภาพดีมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ด้วยนะ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์มีเกณฑ์มีบุตรความอบอุ่นในครอบครัว แบบนี้ความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวยมันมาเต็มอ่ะ นะต้องบอกอย่างนี้มีเกณฑ์การเดินทางด้วยนะคะ การเดินทางไกลนะคะเดินทางไปเที่ยวไปท่องเที่ยวนะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะเป็น ที่แม่หมอเห็นนะการท่องเที่ยวของคุณนะคะอาจจะชอบเที่ยวตามวัดไหมอะนะชอบเที่ยวตามวัดชอบเที่ยวตามป่าเขาก็ได้นะที่มันมีช้างมี เชียงรายเชียงใหม่อย่างเงี้ยได้เลยนะคะหรือบางคนไปแต่วัดแบบนี้ก็ได้ จังหวัดอะไรอะที่มีช้างสุรินทร์ก็ได้นะ <laughs> สุรินทร์อยุธยานะคะช่วงนี้เนาะ ได้เลยนะคะเนี่ยมีเกณฑ์ได้ไปท่องเที่ยวนะคะบางคนก็ไปงานบุญนะคะไปงานขึ้นบ้านใหม่หรือตัวคนเองอ่ะมีงานขึ้นบ้านใหม่มีงานมงคลก็ได้ นะไพ่นี้คือไพ่บายศรีสู่ขวัญนะคะเป็นที่พิธีการบางคนเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานไปงานแต่งหรือคุณแต่งเองก็ได้นะคะ การได้งานใหม่ก็ได้ฉลองงานใหม่แม่หมอจะบอกว่าไพ่ใบนี้หมายถึงการพ้นทุกข์พ้นเคราะห์หรือเป็นไพ่แห่งการเปิดรับโชคนะคะธุรกิจการงานทุกอย่างขยับขยายหมดชีวิตดีหมดมีไพ่ใบนี้ขึ้นมา นะอันนี้เป็นฝ่ายทางบุญนะมีไพ่พญายมขึ้นมาแบบนี้เป็นต้นนะคะ แม่หมอจะบอกนะคนเรามันมีทั้งทำความดีและทำความไม่ดีนะเพราะฉะนั้นแล้วความดีบุญกุศลเราก็ได้รับแต่สิ่งที่เราทำไม่ดีมาเราก็ได้รับเช่นกันอย่าลืมตรงนี้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่า เราจะรับแต่สิ่งที่ดีๆอย่างเดียวนะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ขึ้นมาต้องระวังในเรื่องอะไร ระวังในเรื่องของความเดือดเนื้อร้อนกายเดือดเนื้อร้อนใจแต่มันอาจจะไม่ใช่ทุกเรื่องสำหรับคนที่ทำบุญกุศลมามากนะคะอาจจะเป็นแค่นิดๆหน่อยๆแต่จะมากสำหรับคนที่ทำเรื่องไม่ดี พิพากษาคดีความนะคะตำรวจอัยการเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้นะมันเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของความยุติธรรมกระทรวงความยุติธรรมการตัดสินแบบนี้มาดูกันต่อนะ พระแม่อุมาเทวีโอ้โหพระพิฆเนศสุดยอดนะคะพระอังคาร เสือสมิงนะคะ แล้วก็ท้าววิรูปักษ์โอ้มีแต่ไพ่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาทางนั้นเลยนะคะ แม่หมอจะบอกว่าชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะต้องระมัดระวังมิจฉาชีพจริงๆเลยนะเนี่ยขึ้นมาอีกแล้วอะนะคะเหมือนมีคนแอบจ้องคุณอยู่นะเนี่ย แอบจ้องแอบส่องคุณอยู่นะคะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ เป็นในเรื่องคุณไสยมนต์ดำก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นพวก call center แก๊ง call center แบบนี้ได้นะคะ เข้ามาหลอกเข้ามาทำให้คุณเสียทรัพย์สิน หรือว่าเสียอะไรต่างๆนานาแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง นะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องคนให้มากเลยนะชาวธนูในช่วงนี้ คุณมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะมีเกณฑ์ที่จะปะทะ ถ้าเป็นตำรวจก็ไม่แปลกเนอะการจับกุมผู้ร้ายนั่นเองการเข้าจับกุมนะแล้วทำสำเร็จด้วยแล้วได้รับชัยชนะด้วยถ้าคุณเป็นตำรวจเนาะ นะคะแต่ถ้าคุณไม่ใช่ตำรวจนะ อันนี้ก็อาจจะ ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษอาจจะมีการแบบ กระทบกระทั่งกันการปะทะกันการต่อสู้กันแบบนี้ก็ได้นะต้องอย่างที่บอกก็แหละใช้ชีวิตให้เซฟที่สุดนะสิ่งสถานที่ที่มันเสี่ยงอะที่เราคิดว่าเฮ้ยมันเสี่ยงมันเป็นที่อโคจรเราก็จะไม่ไปในช่วงนี้ แล้วก็ระวังความใจร้อนของตัวเองด้วยระวังเกิดความเสียหายเพราะอารมณ์ได้อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่แม่หมอมองเห็นนะไพ่เนี่ยมันสลับกลับกันได้อย่างที่บอกไปนะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนไม่ดีซะเองก็อย่าลืมนะอันนี้แม่หมอก็จะเตือนอีกรอบนึงนะคะไพ่มันกลับกันได้เราเป็นคนที่เข้ามาดูน่ะก็มีทั้งดีและไม่ดีอะนะคะคนที่ทำไม่ดีทำคุณใส่เล่นคุณใส่ใส่คนอื่นแบบนี้ก็ อย่าลืมนะกรรมจะตามทันก็ มีเหตุที่ทำให้เกิดความเสียหายในชีวิตนะเกิดความเดือดร้อนในชีวิต นะคะ แต่ถ้าคนที่ทำดีก็ ระวังคนอื่นแค่นั้นเองแต่สิ่งที่แม่หมอมองเห็นนะแม่หมอมองว่าตัวคุณเองมักได้รับชัยชนะเนาะโดยเฉพาะคนที่แต่ถ้ากรณีที่คนที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานหรือคนที่ปฏิบัติธรรมอันนี้ต้องยกเว้นไว้เลยเนาะนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่จะอยู่แต่ในวัดนะคะเป็นการปฏิบัติต่อเนื่องแล้วจะออกมาเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างยากนะ มีชัยชนะตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะแข่งขันอะไรนะจะประสบความสำเร็จได้รับชัยชนะได้รางวัลได้ที่หนึ่งอะไรแบบนี้จะมาแบบโดดเด่นเลยทีเดียว นะคะจะชนะสิ่งชั่วร้ายค่อนข้างสง่าหน่อยนะช่วงนี้นะคะสง่าแล้วก็สูงส่งมากๆช่วงนี้เนี่ยจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเด็ดขาดคุณจะเป็นคนแม่หมอมองว่าคุณไม่กลัวนะ ชาวธนูคนไม่ดีเข้ามาไม่ใช่ว่าคุณจะกลัวนะคุณไม่กลัวแต่สิ่งที่แม่หมออยากจะบอกคือให้ป้องกันตัวเองแค่นั้นเองให้ระมัดระวังเราจะได้มีสติมากขึ้นเวลาเราจะคุยกับใครนะจะได้ไม่ปล่อยใจแบบไปไว้ใจเขาอะไรอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังแล้วก็ อย่างที่บอกเนาะมีเกณฑ์เลี้ยงลูกจริงๆมีเกณฑ์คลอดบุตรจริงๆบางคนมีลูกแล้วก็มีเกณฑ์เลี้ยงลูกใช้แบบถ้าเป็นผู้หญิงนี่คือเพศแม่เนี่ยก็ คือเป็นแม่เลยอะนะดูแลลูกจะยุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ซะเป็นส่วนใหญ่ นะเรื่องการดูแลลูกดูแลครอบครัว ถามว่าดีไหมชีวิตดีมากอะ มีพระพิฆเนศเกิดขึ้นมานะคะพระพิฆเนศมานี่ทุกอย่างประสบความสำเร็จหมดนะคะไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรแล้วอีกอย่างหนึ่งมันเป็นเรื่องของการเริ่มต้นด้วยนะคะการเริ่มต้นสิ่งดีๆเริ่มต้นงานใหม่เริ่มต้นธุรกิจใหม่เปิดตัวธุรกิจใหม่ เปิดตัวบริษัทลูก ได้หมดเลยไม่ว่าจะทำกิจการงานไหนจะเล็กจะใหญ่ลุล่วงไปหมด แบบนี้เลยนะคะโอ้ทุกอย่างค่อนข้าง perfect เนาะมีเกณฑ์ไปเกี่ยวข้องกับในเรื่องของดนตรีด้วยเหรอ บางคนเป็นดนตรีไทยอะไปเรียนเหรอ บางคนไปเรียนได้นะคะเรียนดนตรีไทยหรือว่าฟังดนตรีไทยอะไรแบบนี้ก็ได้นะเพราะสิ่งที่เห็นมันเป็นแบบนั้นเนาะ นะคะ มีท้าววิรูปักษ์ขึ้นมาอันนี้ดีมากๆเกี่ยวกับทรัพย์สินทรัพย์สมบัติมาอีกแล้วนะมาถึงบอกว่ามีแต่ไพ่แบบใหญ่ๆขึ้นมาทางนั้นเลยนะคะทรัพย์สินเก่าทรัพย์สมบัติเก่าอ๋ออีกอย่างหนึ่งสิ่งที่แม่หมอมองเห็นระวังเรื่องสัตว์มีพิษด้วยนะคะ สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคลาน เช่นงูแบบนี้เป็นต้นนะต้องระมัดระวัง นะสำหรับชาวธนูนะคะ แล้วก็ มาต่อเรื่องทรัพย์สินทรัพย์สมบัติ นะคะแต่ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติใหญ่เนี่ย จะประทานให้เฉพาะคนที่อยู่ในศีลในธรรมนะ อันนี้แม่หมอต้องบอกว่าไม่ใช่ธนูทุกคนจะได้นะคะคนที่อยู่ในศีลในธรรมมีเกณฑ์ที่จะได้ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติเก่าหรือไปเจอของมีค่าอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นของเก่าแบบนี้ก็ได้นะคะเกี่ยวกับเป็นเงินก็ได้เป็นทองก็ได้แบบเนี้ยมีเกณฑ์เข้าไปได้หรือเข้าไปเกี่ยวข้อง มาดูกันต่อนะคะ โอ้โหท้าววิรุฬหก พระสกันนะคะโอ้โหพระอาทิตย์พระอังคารกับพระอาทิตย์ เป็นดาวคู่ศัตรู แม่หมอมองว่าชนกับศัตรูแน่นอนเลยนะ วันอังคารไอ้ธนูเนี่ยนะคะมีเกณฑ์ที่จะชนกับศัตรูนะ มันเป็นแบบนั้นการทะเลาะวิวาทนะเพราะฉะนั้นก็ระงับจิตระงับใจตัวเราบ้างได้ก็ดีถามว่าคุณชนะไหมคุณชนะถ้าคุณเป็นฝ่ายถูกนะแม่หมอบอกเลยว่าคุณชนะเลิศชนะแบบขาดลอยชนะแบบโดดเด่นเลยไม่มีใครทำอะไรได้เลย มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นกลาง ต้องอย่างนี้นะมันจะเป็นกลางถูก ใครที่เป็นฝ่ายถูกก็จะได้รับชัยชนะไปใครที่จะเป็นฝ่ายผิดก็จะได้รับความพ่ายแพ้ไปความวิบัติไปแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าเราเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดในการปะทะครั้งนี้หรือในการเกิดปัญหาทุกๆด้านน่ะ คนที่เป็นฝ่ายถูกจะอยู่เหนือศัตรูหมู่มารทุกอย่างเลย จะโดดเด่นด้วยนะคะ จะโดดเด่นด้วยแล้วบางคนอาจจะได้ถูกยกย่องขึ้นเป็นผู้นำแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ การได้เป็นผู้นำการได้ออกคำสั่ง มีเกณฑ์การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งธุรกิจขยับขยายก้าวหน้าเติบโตยิ่งใหญ่ ดีไปหมดเลย เนาะมีเกณฑ์ เขาเรียกอะไรนะ ได้ทำสิ่งที่ท้าทายบางคนได้งานที่ท้าทายนะคะแล้วก็ทำสำเร็จด้วยมันเป็นงานท้าทายงานยากแต่ทำสำเร็จนะคะสำเร็จแบบขาดลอยสำเร็จแบบสวยงามด้วย มีเกณฑ์การเดินทางนะเดินทางไกลโดยเฉพาะเดินทางไปต่างประเทศ เดินทางทางอากาศเดินทางทางน้ำด้วย นะคะ แล้วก็บางคนกำลังยื่นวีซ่าอยู่ก็ได้ผ่านนะคะต้องบอกเลยว่า บางคนยื่นวีซ่าก็ผ่านแบบนี้ แล้วก็เรื่องอะไรอีกไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสายการบินต่างๆนานานะคะ การเดินทางทางอากาศกัปตันแอร์ งานราชการ แม่หมอบอกเลยว่าดีนะคะคนที่ทำราชการมีเกณฑ์การเติบโตในงานสูงมากๆแล้วก็พวกแอร์โฮสเตสอะไรพวกนี้นะ ดีนะคะในเรื่องกิจการงานพวกนี้จะดีมากๆนะคะการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การได้ประสบความสำเร็จอะไรบางสิ่งบางอย่างแหละที่แม่หมอเห็นมันเป็นแบบนั้นนะคะ ช่วงนี้มีเสน่ห์มากนะคะอย่าใช้เสน่ห์ไปทางที่ผิดเนาะใช้เสน่ห์ไปในทางที่ดีนะคะแล้วคุณก็จะพบแต่แบบ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตน่ะ นะคะเสน่ห์อันนี้มันจะหมายถึงโชคได้ด้วยนะคะเขาเรียกว่าเสน่ห์อะไรนะเสน่ห์อะไรอะที่แบบว่าได้โชคแบบเสน่หาโชคแบบเสน่หามันจะเป็นอย่างนั้น นะคะ อ่ะมีเกณฑ์ไปเที่ยวท่องเที่ยวธรรมชาตินะเดินป่าเดินเขา แบบนี้ได้ด้วยนะอยู่กับต้นน้ำลำธารสิงสาราสัตว์นะที่สถานที่ที่มีแม่น้ำ มีสัตว์เยอะๆนะบางคนไปเดินป่านะอ่ะมาดูกันต่อนะ ที่ไพ่ยานโลกนะคะ มาดูซิดวงตาที่3ของชาวราศีธนูลัคนาธนูจะบอกอะไรผ่านไพ่ยานโลกนะคะ หลุดพ้น โอ้เทวรูปศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดินหน้าต่อโอ้ อะไรเนี่ยกวักเงินกวักทองรูปงามโอ้ช่วงนี้ชาวธนูมีเสน่ห์มากมายเลยนะคะตอนนี้เนี่ยใครๆเขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่สวยหล่อถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้สวยหล่ออะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเป็นด้วยเสน่ห์ที่มันมีในตัว เขายังไงเขาจะมองคุณมีเสน่ห์อยู่ดีแหละยังไงก็มองว่าคุณดูดียังไงก็จะมองว่าคุณดูน่ารักดูอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนั้น นะคะช่วงนี้เป็นแบบนี้เลยแล้วกวักเงินกวักทองดีมากๆเสน่ห์ก็ทำให้ดึงดูดในด้านการเงินการทองนะบางคนนะนั่งบนกองเงินกองทองเลยนะแต่อันนี้จะมากจะน้อยมันแล้วแต่วาสนาบารมีคนด้วยมันไม่เหมือนกันทุกคน นะคะ มันไม่เหมือนกันทุกคนจะหลุดพ้นจะเดินออกจากสถานที่ใดที่หนึ่งที่ มันอาจจะไม่ดีก็ได้นะคะจะได้โยกย้ายก็ได้หรือจะได้ไปสถานที่ใหม่ๆที่มันดีกว่าเดิม จะหลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายหรือว่าสิ่งที่ไม่ดีเนาะอะไรประมาณนี้นะคะ มีเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะแม่หมอมองว่าตัวคุณเองอาจจะไปเกี่ยวข้องกับเทวรูปอะไรบางอย่างบางคนไปเช่ามาก็ได้ บางคนไปเช่าเทวรูปอะไรมาบูชาก็ได้นะหรือบางคน ไปกราบไหว้ไปบูชาโดยเฉพาะเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ของจีน นะคะโดยเฉพาะนะเทวรูปศักดิ์สิทธิ์ของจีนแบบนี้เป็นต้นเจ้าพ่อหรือว่าเขาเรียกอะไรนะ กวนอูหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะคะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้ไม่รู้ว่าแม่หมอเห็นมันขึ้นมานะคะคุณต้องเกี่ยวข้องหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละนะมาดูกันต่อนะคะ ของอาถรรพ์ ยับยั้ง ช่วงสำคัญยับยั้งส่งดวงวิญญาณ ถ่ายทอดวิชา ชาวธนูนะคะแม่หมอจะบอกว่าช่วงนี้คุณอารมณ์ร้อนมากอย่าให้อารมณ์ร้อนมาทำลายความโชคดีของคุณนะ บางครั้งเนี่ย คุณดวงดีมากๆอ่ะแต่ต้องยับยั้งอารมณ์นิดนึงบางครั้งคนเรามันมีอำนาจฝ่ายต่ำในจิตใจทุกคนมันก็คือในเรื่องของโลภะโทสะโมหะ นะคะ บางครั้งมันอารมณ์ด้านอะไรด้านโลภะนะโลภเกินไปอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าโกรธมากๆโทสะมากๆอาฆาตพยาบาทมากๆแบบเนี้ยอันนี้ต้อง ยับยั้งหรือต้องเบรกไว้หน่อยนะคะอย่าให้อารมณ์พวกเนี้ยมาทำลายความโชคดีของคุณ นะมีเกณฑ์ไปเกี่ยวข้องกับ หรือว่าสิ่งที่มันติดอยู่นะไม่ว่าจะติด อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะสิ่งที่ไม่ดีอ่ะมันกำลังจะหลุดออก นะมันถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องไปบางครั้งอ่ะ สมมุตินะแม่หมอสมมุติ คุณอาจจะเคยขับรถชนคนตายแบบเนี้ยแล้วเขายังเกาะติดอยู่กับคุณแบบเนี้ย นะมันถึงเวลาแล้วที่เขาจะไป แบบนี้นะมันจะมีดวงวิญญาณบางสิ่งบางอย่างที่อยู่กับคุณไม่ว่าเขาจะอยู่ในรูปแบบใดก็ตามเขากำลังจะไป แบบนี้นะหรือคุณไปทำพิธีส่งดวงวิญญาณก็ได้มันมีนะพิธีส่งดวงวิญญาณเหมือนแม่หมอเคยได้ยินอยู่เนาะ นะคะ ต่อให้ไม่ทำนะแม่หมอก็มองว่ามันถึงเวลาแล้วที่เขากำลังจะไปแบบเนี้ย นะคะ มีเกณฑ์เจอครูบาอาจารย์ที่ดีตอนนี้ช่วงนี้นะคุณจะไปสอบไม่ว่าจะสอบในเรื่องของการงานสอบในเรื่องของการเรียนหรืออะไรก็ตามนะคุณจะประสบความสำเร็จและสอบได้สอบผ่านนะคะ คุณมีครูบาอาจารย์ดีมีเจอครูบาอาจารย์เก่งนะคะที่จะถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับคุณแบบเนี้ย นะถ้าใครร่ำใครเรียนช่วงเนี้ยครูบาอาจารย์อาจจะถ่ายทอดวิชาเคล็ดลับสำคัญสำคัญบางสิ่งบางอย่างให้กับคุณก็ได้นะคะ มาดูต่อ5ใบสุดท้ายแล้วนะคะ โอ้ปลง อันนี้คือการบวชนะคะบรรยากาศไม่ดีใช้ความคิด เพ่งพินิจ แล้วก็ บุญส่งถึง ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงในเรื่องของเนี่ย ผลบุญนะคะส่งถึงคุณด้วยแต่อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ แผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะแผ่เมตตาให้ บรรพบุรุษที่ล่วงลับนะ ทุกสรรพสัตว์นั่นแหละแผ่ไปเถอะ มีเกณฑ์บวชนะสำหรับบางคนบางท่านแต่บางคนก็คือไปงานบวชได้ด้วยเนี่ยชาวธนูนะคะไพ่ใบนี้ก็คือการปลงผมนั่นเองนะ การออกบวช แม่หมอจะบอกว่าการบวชของคุณครั้งเนี้ยคุณต้องแผ่เมตตาให้หนักๆเลยนะคะมันเหมือนกับว่ามีคนมารอรับส่วนบุญ มีคนมารอรับส่วนบุญจากคุณเยอะแยะมากมายเลยอย่าลืมนะทุกขณะนะไม่ว่าจะปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะกำลังปลงผมหรือเข้าพิธีบวชอะไรก็ตามนะคะแผ่จิตส่งกระแสแผ่เมตตาได้แผ่ไปเลยนะคะแม่หมอเห็นมีมารับส่วนบุญเยอะมากมาย นะคะ ต่อให้คุณเป็นเจ้าภาพงานบวชหรือคุณไปร่วมงานบวชอะ ร่วมพิธีบวชแบบเนี้ยก็แผ่เมตตานะแผ่เมตตาให้เขาต่อให้คุณไม่ได้บวชเองอะนะก็แผ่เมตตาให้ ให้เจ้ากรรมนายเวร เหมือนเขามารอรับส่วนบุญด้วยแหละนะ เห็นไหมเป็นไพ่ แล้วถ้าแผ่ไปปุ๊บบุญจะส่งถึงเขาทันทีเขาจะได้รับทันทีเลยนะ แล้วเขาก็จะไป เหมือนที่แม่หมอบอกอะว่ามันมีวิญญาณที่เกาะอยู่แล้วเขากำลังจะไปด้วยเช่นกันกำลังจะหลุดออกไปจากคุณน่ะนะคะ คือเหมือนเขาก็อยากจะไปเต็มที่แล้วอะนะ แค่คุณแบบแผ่ให้เขาส่งให้เขาหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้ว อีกอย่างหนึ่งนะ พอเขาไปปุ๊บนะ มันเหมือนกับว่าชีวิตคุณจะหลุดโล่งเลย มันจะไม่มีอะไรปิดกั้น คุณจะเห็นทางออกทุกสิ่งทุกอย่างเลย นะ จะเป็นแบบนั้น ช่วงนี้คุณอาจจะคิดมากด้วยนะคะ ไม่รู้คิดเรื่องอะไรจะบวชไม่บวชบวชไม่บวชอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> ไม่รู้นะ แต่มันเหมือนกับว่าใช้ความคิดค่อนข้างเยอะนะคะ ใช้ความคิดค่อนข้างเยอะ แล้วก็มันเหมือนกับ เพ่งค่อนข้างเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคนถ้าเป็นในเรื่องการปฏิบัติก็คืออาจจะไปเพ่งกสิณก็ได้นะโอเค แม่หมอก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการแชร์ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทุกๆช่องทาง สวัสดีค่ะ